สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ และก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Toyota Camry 2024 โฉมใหม่เจเนอเรชันที่ 9 ที่เพิ่งเปิดตัวไปที่อเมริกาเหนือไปมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดเจเนอเรชันที่ 5 รวมถึงช่วงล่างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ มีระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 เป็นอุปกรณ์มาตรฐานด้วยนะครับ แต่ยังไม่มีการประกาศในส่วนของราคามานะครับ และก็จะมีการวางจำหน่ายประมาณช่วงเดือนมีนาคมของปีหน้า ส่วนไทยนั้นต้องลุ้นกันช่วงปลายปีนะครับ ด้านการดีไซน์ภายนอกนะครับ Toyota Camry 2024 มาพร้อมเอกลักษณ์ด้านหน้า Hammerhead เช่นเดียวกับรถยนต์ Toyota Generation ใหม่ๆนะครับ โดยชุดไฟหน้า C-shape เช่นเดียวกับไฟท้ายนะครับ แต่ยังคงสัดส่วนแบบรถซีดานทรง 3 กล่อง ที่ให้ความรู้สึกคล่องแคล่ว ปราดเปรียว และมีการแบ่งรุ่นย่อยทั้งหมด 4 รุ่นนะครับได้แก่รุ่น LE SE XLE และ XSE ในรุ่น LE และรุ่น SE จะถูกติดตั้งหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ขนาด 7 นิ้ว ขณะที่รุ่น XLE และ XSE ถูกเพิ่มขนาดหน้าจอเป็น 12.3 นิ้ว พร้อมติดตั้งหน้าจอ Heads Up Display ขนาด 10 นิ้ว ที่สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่และระบบนำทางได้ด้วย ขณะที่ระบบ Infotainment Toyota Audio Multimedia System ทำงานผ่านหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว หรือ 12.3 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมที่ชาร์จไฟไร้สายมาตรฐาน QI อีกทั้งยังมีช่องจ่ายไฟทั้งแบบ USB-A และ USB-C ในทุกรุ่นย่อยเช่นกัน เบาะนั่งภายในห้องโดยสารของ Toyota Camry 2024 ใหม่ ถูกออกแบบรูปทรงและวัสดุบุนุ่ม เพื่อเพิ่มความสบายสูงสุดของผู้โดยสารและผู้ขับขี่ โดยรุ่น XLE และ XSE ถูกเพิ่มเติมด้วยระบบระบายอากาศ และอุ่นเบาะที่สามารถปรับได้ 3 ระดับ พร้อมทั้งติดตั้งกระจกหน้าต่างคู่หน้าแบบป้องกันเสียงรบกวน เพื่อลดเสียงจากลมด้านข้างอีกด้วย และในทุกรุ่นย่อยถูกติดตั้งระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งประกอบด้วย ระบบหลีกเลี่ยงการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแปรผันด้วยเรดาร์ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทาง ระบบช่วยควบคุมให้รถแล่นอยู่ในช่องทาง โดยทำงานร่วมกับระบบควบคุมความเร็วแปรผัน ระบบอ่านป้ายสัญญาณจราจร ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบช่วยลดความเร็วอัตโนมัติ เมื่อขับใกล้รถคันหน้าและผู้ขับขี่ไม่เหยียบเบรกเป็นต้น ในส่วนของขุมกำลังของ All New Toyota Camry นั้น มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบขนาด 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 186 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 221 นิวตันเมตร ที่ 3,600 ถึง 5,200 รอบต่อนาที มาพร้อมกับระบบ Toyota Hybrid System 2 ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว ให้กำลัง 88 แรงม้า 202 นิวตันเมตร และ 40 แรงม้า 121 นิวตันเมตร โดยเมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง 234 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อน 4 ล้อ E4 แบตเตอรี่ Nickel Metal Hydride เป็นยังไงกันบ้างครับ เห็นตัวจริงของ Camry 2024 แล้ว ถูกใจกันหรือเปล่าครับ เมื่อเทียบกับ Honda Accord ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ